เปิด 8 อันดับคู่พี่น้องดารา แต่แทบไม่ค่อยมีคนรู้ว่าเป็นพี่น้องกัน อันดับที่ 8 เชอรี่เข็มอัปสรน้องสาวปูเป้รามาวดี ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่มีลูกสาวสวยกันยกบ้านจริงๆสำหรับพี่น้องตระกูลสิริสุขะที่สองคนพี่อย่างปูเป้รามาวดี และเชอรี่เข็มอัปสรความสวยของคู่นี้เข้าขั้นนางเอกอันดับต้นๆ โดยยุคนั้นถือว่าเป็นอดีตนางเอกตัวท็อปของช่อง 3 เลยก็ว่าได้ อันดับที่ 7 พลอยพลอยไพลิน น้องสาวพิมพิมประภา ถัดมาที่สาวพลอยที่ขึ้นแท่นนางเอกหนังดัง หลายคนคงยังไม่รู้ว่าสาวพลอย เป็นน้องสาวแท้ๆของนางเอกสาวสวยมากฝีมือ อย่างสาวพิมพิมประภา พี่สาวนั้นเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กๆ ส่วนน้องสาวก็ฉายแววปัง เริ่มมีผลงานตั้งแต่ปี 2559 เรียกได้ว่ามีความสามารถล้นกันทั้งคู่ อันดับที่ 6 ปนัดดาเรืองวุฒิลูกพี่ลูกน้องเอพศินนักร้องสาวเสียงดี เจ้าแม่เพลงประกอบละคร ที่น้อยคนจะทราบว่าแท้จริงแล้วปนัดดาก็มีลูกพี่ลูกน้อง เป็นนักแสดงในวงการอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือตัวร้ายหน้าหล่ออย่างหนุ่มเอพศินทั้งคู่นั้นก็มีนามสกุลเหมือนกัน เพราะทั้งคู่มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั่นเอง อันดับที่ 5 นุ้ยเชิญยิ้ม น้องชายโหน่งชาชาชา หากไม่มีเรื่องราวให้ย้อนกลับไปพูดถึงความที่เคยไม่เข้าใจกัน บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าตลกชื่อดังอย่างนุ้ยเชิญยิ้ม ชีวิตจริงนั้นเขาเป็นพี่น้องแท้ๆกับโหน่งชาชาชานอกจากหน้าตาไม่ได้คล้ายกันเท่าไหร่แล้ว คู่นี้ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกรายการนั่งคุยเรื่องความสัมพันธ์กันเท่าไหร่นักทำให้ไม่ค่อยมีใครทราบเรื่องนี้ ซึ่งพอหลังมีการเปิดเผยในรายการต่างๆ หลายคนจึงได้รู้กันมากขึ้นว่าคู่นี้เขาเป็นพี่น้องกัน ซึ่งโหน่งเป็นพี่ของนุ้ย ทั้งคู่อายุห่างกันเพียง 2 ปีเท่านั้นเอง อันดับที่ 4 ป๊อกโคสวิทลูกพี่ลูกน้องซันประชากร มาต่อกันที่คู่ญาติสนิทคู่นี้ที่ต่างคนต่างมีชื่อเสียงพอสมควร เชื่อว่าน้อยคนจะรู้ว่าดานักแสดงหนุ่มแห่งวิก3พระราม 4 อย่างหนุ่มป๊อกโคสวิทจะมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับหนุ่มซันประชากร เรียกได้ว่าไม่เคยเห็นรูปคู่ของทั้งป๊อกและซันออกมาเลยจริง ๆทำให้ไม่มีใครรู้ว่าคู่นี้เขาเกี่ยวข้องกันจริง ๆ อันดับที่ 3 กรีนอัษฎาพรลูกพี่ลูกน้องแก๊ปธนาเวศต้องบอกเลยว่าคู่นี้หากไม่ได้เล่นละครด้วยกัน ก็คงไม่มีใครรู้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องสำหรับสาวกรีนอัษฎาพรกับหนุ่มแก๊ปธนาเวศโดยหนุ่มแก๊ปได้เผยว่าพ่อของตัวเองเป็นพี่ชายของพ่อสาวกรีน คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน และอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกัน อันดับที่ 2 บัวสโรชา น้องสาวบิมกวี หลายๆ คนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธออยู่บ้าง เพราะเธอก็เคยเข้ามาโลดแล่นอยู่ในวงการในช่วงระยะเวลาหนึ่ง มีผลงานทั้งละคร หนัง เพลง ปัจจุบันก็แต่งงานไปแล้ว ตอนนี้เธอก็ได้เป็นบิวตี้บล็อกเกอร์สอนทำผมใน YouTube เพราะฉะนั้นเรื่องความสวยไม่ต้องห่วง พี่ก็หล่อน้องก็สวย เรียกได้ว่างานดีกันทั้งบ้านเลยทีเดียว อันดับที่ 1 โนตเดอะสตาร์ลูกพี่ลูกน้องกับดีเจภูมิ นักร้องสาวเสียงเสน่ห์อย่างสาวนดถ้าหากในครั้งนั้นที่สาวนดเข้ารับปริญญา แล้วดีเจภูมิไม่ได้อัพภาพคู่น้องสาวอย่างสาวนดลงไอจีส่วนตัว เชื่อว่าแฟนๆ คงยังไม่มีทางรู้ว่าดีเจภูมิและสาวนดคู่นี้เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน